พื้นฐานเพศสัมพันธ์ที่ต้องรู้ชายและหญิงที่อยู่คู่กันต้องช่วยกันดูแลยังไง วันนี้คุณหมอพริตตี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะหมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาวจางวังกรแฮชแท็กคุณหมอพริตตี้เองนะคะค่ะหลายคนนะคะสงสัยว่าถ้าคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายมาอยู่ด้วยกันนั้น จะทำยังไงให้มีความสุขทางเพศได้ ก่อนหน้านี้นะคะหมอดาวได้พูดไปแล้วถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพเพศชาย ในแง่ของมิติว่ามันสัมพันธ์กันนะ ความเครียดต่างๆ เกี่ยวข้องตั้งแต่สมองคอเลสเตอรอล cascade ไปจนถึงเรื่องของอวัยวะทางเพศชาย เช่นเดียวกับคุณผู้หญิงลองไปหาดูกันนะคะ คราวนี้ค่ะ ถ้าเราจับคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายมาอยู่ด้วยกันเนี่ย โดยที่เราอาศัย basic หรือว่าพื้นฐานทางร่างกาย ทางจิตใจ ทางเรื่องของฮอร์โมนนั้นเราจะดูแลกันอย่างไร ง่ายๆเลยค่ะ อย่างแรกแต่ละคนไม่ว่าคุณเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายคุณต้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองก่อน เพราะถ้าคุณมีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นเบาหวานไขมันความดันโลหิตสูงภาวะอ้วน หญิงฝ่ายหนึ่งชายฝ่ายหนึ่งยิ่งเป็นทั้งคู่เนี่ยพอมาถึงมันจะมีปัญหาสุขภาพเพศได้ คุณผู้ชายไม่แข็งตัว คุณผู้หญิงเนี่ยมีน้ำหล่อลื่นที่น้อย บาดเจ็บได้ง่ายจากการที่ร่างกายไม่แข็งแรง โครงสร้างกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงไม่ยืดหยุ่น คุณผู้ชายซอยหน่อยนะคะ ก็คือสอดใส่อวัยวะเพศ แล้วเขากระทำการซ้ำๆเนี่ยเขาใช้จังหวะซ้ำๆเขาเรียกว่าจังหวะร่วมรักเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้ มันก็ทำให้คุณผู้หญิงรู้สึกเจ็บ พอเจ็บปุ๊บก็มีปัญหาอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นถึงได้กลับมาว่าคุณต้องต่างดูแลสุขภาพร่างกายของคุณให้ดีเป็นพื้นฐาน และที่สำคัญเมื่อคุณมาอยู่ด้วยกัน มันไม่ใช่แค่คุณดูแลตัวเอง แต่คุณต้องดูแลอีกฝ่ายด้วย นั่นหมายถึงคุณผู้หญิงต้องดูแลสุขภาพเพศชายให้เขาแข็งแรง และคุณผู้ชายก็ต้องใส่ใจความรู้สึกนะคะ แล้วก็รวมถึงเตือนคุณผู้หญิงให้ดูแลสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปัญหาปัจจุบันที่เจอนะคะ ก็คือยกตัวอย่างเช่นความเครียด ความเครียดเนี่ยทุกคนเครียดกันหมดละค่ะหมอดาวก็เครียด คุณผู้ชมก็เครียด ตากล้องก็เครียด ตัดต่อยิ่งเครียดนะคะ เครียดว่าหมอดาวพูดผิดพูดถูกอ่ะแซวน้องกลับมานะคะ ก็คือความเครียดตรงจุดนี้ค่ะ มันจะไปมีผลทำให้ฮอร์โมนนะคะ ความเครียดเนี่ยทำงานเยอะ แต่ในส่วนที่ฮอร์โมนเพศกลายเป็นน้อยลงไม่สมดุล ดังนั้นเราต้องช่วยกันลดละเลิกเรื่องของความเครียด เครียดน้อยๆได้ เช่น เครียดเรื่องของภาระงาน เครียดเรื่องการจัดการ การวางแผนทางการเงิน การอยู่อาศัย แต่ไม่ใช่เอะอะก็เอาความเครียดมาใส่กันเนาะ นอกจากนี้ค่ะ การชักชวนกันให้มีสุขภาพทางร่างกายรวมไปถึงสุขภาพเพศดี เช่น การดูแลรักษาความสะอาดค่ะ ไม่ต้องโทษใครค่ะ ถ้าสมมติรู้ตัวว่าเป็นคนซกมกล้างทำความสะอาดไม่ดีไปใหม่ค่ะ คุณผู้ชายนะคะ องคชาตของคุณเนี่ยบอกเลยค่ะว่าเป็นตัวตั้งต้นของการก่อโรคไม่ได้ว่านะคะ แต่ว่าด้วยความที่องคชาตมันยาวๆค่ะ มันเลยมีการแอบติดเชื้อแอบแฝงได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ ติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ ในขณะที่คุณผู้หญิงเนี่ยช่องของเขาทางเดินปัสสาวะสั้นกว่ารวมไปถึงช่องคลอดไปสู่มดลูกนะคะ ไปสู่เยื่อบุช่องคลอดอะไรต่างๆ ก็จะทำให้มีภาวะเรื่องของตกขาวผิดปกติได้ง่าย ดังนั้นสมมติว่าเช่นคุณผู้ชายเนี่ยไม่สะอาดคำว่าไม่สะอาดในที่นี้ไม่ต้องถึงกับนอกใจอีกฝ่ายหรอกค่ะ แต่ถ้าสมมติคุณนอกกายนอกใจด้วยอันนี้ยิ่งเสี่ยงเพราะอะไรคะคุณก็รับเชื้อมาคุณก็เป็นพาหะรังโรค คุณไปมีเพศสัมพันธ์กับคนที่1คนที่2คนที่3เขามีการตกขาวผิดปกติในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันนี่ไงก็มาจากคุณ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้หมอดาวไม่ได้บอกว่าใครถูกใครผิดนะคะ แต่สิ่งที่คุณต้องทำ the must เลยก็คือว่าคุณต้องดูแลร่างกายของคุณให้สมบูรณ์แข็งแรงที่สุด อวัยวะเพศเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คุณต้องชำระล้างให้สะอาด การชำระล้างก็คือใช้น้ำล้างนะคะ ใช้มือถูอย่างแผ่วเบาแผ่วเบานะคะ ถ้าเป็นของคุณผู้ชาย ถ้าเป็นสบู่อ่อนๆได้ไหมจริง ๆ ก็ได้ แต่ก็ต้องระวังนะคะ ถ้าเป็นสบู่บางอย่างมันทำให้เสียสมดุลในเรื่องของอวัยวะได้เนาะอาจจะทำให้แสบแห้งคันเป็นผื่นผดได้ ในขณะที่คุณผู้หญิงนะคะ สบู่เนี่ยไม่แนะนำให้ใช้จริง ๆ แล้วตามหลักการคือน้ำเปล่า แต่ปัจจุบันมันก็มีนวัตกรรมนะคะ ในการล้างช่องคลอด เช่นเขามีการใส่เรื่องของโปรไบโอติกจุลินทรีย์ชนิดดีนะคะ รวมไปถึงเขาพยายามปรับสมดุลกรดด่าง แต่ก็ต้องดูให้ดีนะคะ แล้วก็ต้องหมั่นดูด้วยว่าเราใช้ยี่ห้อนี้แล้วมัน work ไหมเพราะบางคนใช้ไปแล้วมันแห้งแสบคัน ก็อาจจะไม่เหมาะสมกับเรานะคะ ก็คือมันแรงเกินไปสำหรับอวัยวะเพศหญิงของคุณนั่นเอง ก็ต้องสังเกตกันไปด้วย นอกจากนี้พอล้างทำความสะอาดแล้วใช้กระดาษทิชชู่ซับอย่างแผ่วเบา ใช้กางเกงชั้นในที่สวมใส่แล้วโล่งสบาย ไม่อับชื้นที่สำคัญไม่ควรใส่ซ้ำนะคะ กางเกงชั้นใน แล้วก็ถ้ากางเกงชั้นในขึ้นราเนี่ยหมอดาวแนะนำว่า เอาไปทิ้งเถอะค่ะนะคะ เพราะว่าเหล่านี้เล็กๆน้อยๆเป็นแหล่งของแบคทีเรียเชื้อโรคได้ สุขภาวะทางเพศที่ดี สุขภาพร่างกายที่ดี จะทำให้คุณนะคะ มีความสุขทางเพศได้เช่นเดียวกัน วันนี้หมอดาวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะ เรื่องเพศต้องเรียนรู้ชีวิตคู่ต้องร่วมกันดูแลนะคะ บ๊ายบายค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนรายการของช่อง ETERNITY Clinic ค่ะ ในตอนนี้นะคะเนื่องจากว่าเรามีสถานพยาบาลค่ะที่เป็นเครือเดียวกันนั่นก็คือ Excellent Equilibrium Wellness นะคะหรือเป็นสถานพยาบาล EEU ค่ะ เราก็จะมีการแชร์นะคะข้อมูลไอเดียในเรื่องของสื่อต่างๆด้วยร่วมกันดังนั้นไม่ต้องงงนะคะ สามารถติดตามได้ทั้งสื่อของ EEU แล้วก็ Eternity หมอดาวก็จะไปอยู่กับคุณผู้ชมที่นั่นนะคะ และแน่นอนค่ะ Excellent Equilibrium Wellness นั้นนะคะ เราก็จะเน้นเรื่องของการใช้ศาสตร์แพทย์แผนไทยค่ะ การรักษาด้วยธรรมชาติ เพื่อสร้างความสมดุลให้กับร่างกายทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอกค่ะทำให้คุณมีสมรรถนะทางร่างกายและสมรรถภาพทางเพศที่ดีที่สุดที่เป็นไปได้ในแบบของคุณเอง อย่างไรนะคะก็ติดตามได้ทั้ง2ช่องทางเลยค่ะ
Excellent Equilibrium United Wellness รักษาสมดุลด้วยวิธีธรรมชาติ เน้นสมดุลชายและหญิง